โจทย์ identity ข้อนี้นะคะ เขาต้องการให้เราโชว์ค่ะ ว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันเท่ากับทางฝั่งขวายังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มไล่กัน ครูเอาเฉพาะทางฝั่งซ้ายคือ 1 บวก sin theta หารด้วย cos theta เด็กๆลองสังเกตดูว่าสิ่งที่เขาต้องการจะนำไปสู่การให้เราพูฟออกมาเนี่ยกลายเป็นว่า cos เนี่ยจากที่มันอยู่ข้างล่างมันจะกลายเป็นว่ามันเดี๋ยวมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบน จาก 1 บวก sin เนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันจะมาลงมาอยู่ข้างล่าง แต่มันจะอยู่ในรูปของการที่ 1 ลบ sin แทน ซึ่งเราไม่รู้จะใช้เขาเรียกว่า identity สูตรไหนในการปรับ cos เป็น reciprocal เป็น sec หรือเปล่า ถ้า sec ก็ไม่เกี่ยวข้องกับอันนี้ละ 1 ส่วน sin ถ้าตรงนี้เป็น sin square มันอาจจะไปต่อได้ แต่อันนี้ค่ะ มันจะไปต่อไม่ได้เลย เราจึงต้องใช้วิธีการเพิ่มบางอย่าง แล้วตัดด้วยตัวมันเองออกไป ความหมายครูเป็นแบบนี้ ครูจะเขียนไว้เหมือนเดิม 1 บวก sin theta หารด้วย cos theta ถามว่าครูแอบเห็นโจทย์เมื่อกี้ที่ครูพาหนูเห็นว่ามันมี 1 บวก sin theta ด้วยนะ ฉะนั้นนะคะครูจะใช้วิธีการเพิ่ม 1 ลบ sin theta เห็นไหม1 ลบ sin theta เขามีใช่ไหมครูจะใส่เพิ่มอยู่ๆอ่ะบรรทัดนี้เนี่ยครูมันมีอยู่ของเดิมมันมีอยู่แค่ตัวสีชมพูถูกไหมคะ อยู่ๆครูจะใส่ว่าครูจะเพิ่มตัวนี้เข้ามา มันใส่ไม่ได้ทำให้ค่ามันเปลี่ยนครูจะต้องใช้วิธีการหารด้วยตัวมันเองออกไปก่อนเห็นไหมคือพอเราใส่บางอย่างคูณเข้ามาเราหารออกมันก็จะตัดแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวมันเองเหมือนเดิม แต่เราใส่เพื่ออะไร เพื่อให้เป็นตัวบนน่ะเวลามันเอาไปคูณกันนะคะ มันจะกลายเป็น 1 บวก sin คูณกับ 1 ลบ sin เอ๊ะ พอคูณกันเสร็จแล้วนี่มันคือ difference of two square นี่ มันจะกลายเป็น 1 square แล้วก็ลบ sin square แบบนี้นะคะ ส่วนตัวข้างล่างล่ะ ตัวข้างล่างเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของเอาตัวส่วนนะคะ มาคูณกันก่อน เป็น cos theta คูณกับ 1 ลบ sin theta ไว้เป็นแบบนี้ แต่ตัวข้างบนมันเข้าสู่ identity สูตรไหนล่ะ ตัวข้างบนนะคะ1 square ก็คือ 1 เนาะ1ลบ sin square เนี่ยค่ะ จริงๆมันมาจากสูตรที่บอกว่า sin square บวก cos square มีค่าเป็น 1 ฉะนั้นถ้าต้องการให้มันเป็น 1 ลบ sin square เราย้าย sin square มาแสดงว่าทางอีกฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะเหลือ cos square ถูกไหม แสดงว่าแทนที่ครูจะเขียน1 ลบ sin square ครูเขียนไปเลยค่ะว่ามันคือ cos square ส่วนตัวข้างล่างยังคงเหมือนเดิมเนาะ ส่วนตัวข้างล่างยังคงเหมือนเดิม ทีนี้ข้างล่างครูเขียนไว้ก่อน cos theta คูณกับอ่ะเมื่อกี้ข้างบนครูลืมปิด1ลบ sin theta ค่ะ เด็กๆเริ่มเห็นว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ย cos square หมายถึงว่า cos เนี่ยมันมีกันอยู่2ตัว มันมีกันอยู่2ตัว แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่ตัดกับข้างล่างได้ตัวหนึ่ง แสดงว่ามันจะต้องเหลืออีกตัวหนึ่งถูกไหมมันตัดออกได้แค่ตัวเดียวค่ะ มันก็จะเหลือข้างบนเป็น cos theta 1ตัว ส่วนข้างล่างไอ้ตัววงเล็บอ่ะเอาวงเล็บออก มันก็จะเหลือ1ลบ sin theta แสดงว่าข้อนี้เราจะพูฟมันออกมาได้ เราจะต้องใส่บางอย่างเพื่อให้มันแบบแอบดูของโจทย์ไว้อะค่ะ เพื่อให้มันรู้สึกคล้ายๆกับเขาก่อน แต่คุณจะใส่คูณอะไรเข้ามาคุณต้องหารออก แล้วค่อยๆปรับโดยการใช้ difference แล้วก็ใช้ identity ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ